เราคือคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นเราทุกคนคือคริสตจักรของพระองค์ดังนั้นคริสตจักรเป็นของพระเยซูพูดง่ายๆคือว่าเราเป็นของพระเยซู ไม่ใช่ตึกนี้ <coughs> ตึกนี้ไม่ใช่เป็นของพระเยซูตึกนี้เป็นของคนในโลกนี้ใช่ไหมครับเพราะเขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าตึกนี้ไม่ได้มามอบถวายให้กับพระเจ้าแต่เราเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูเรามอบถวายชีวิตให้กับพระเยซู ดังนั้นเราคือคริสตจักรเราจึงเป็นของพระเยซู ความเข้าใจของการกลับใจการกลับใจไม่ใช่เพียงแค่ความรอด เพื่อ เวลาตายไปไม่ตกนรกบึงไฟ แต่การกลับใจจุดเริ่มต้นการกลับใจคือหันหลังกลับ ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจากด้านหลังมาด้านหน้านี้จากอาณาจักรความมืดมาสู่อาณาจักรแห่งความสว่างและจุดเริ่มต้นการกลับใจคือจุดของการที่เราได้มอบชีวิตของเราไว้ในมือของผู้หนึ่ง ที่เรารู้ว่าดีที่สุดที่จะนำพาชีวิตของเราไป ดังนั้นเราจึงต้องไม่ทึกทัก ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจว่าคริสตจักรเป็นของพระเยซูชีวิตของเราทุกคนผู้เชื่อเป็นของพระเยซู ไม่ว่าคริสตจักรใดก็ตามไม่ว่าผู้นำคนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นศิษยาบาลใดก็ตามหรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าไม่สามารถทึกทักได้ว่าพี่น้องเป็นของข้าพเจ้า พี่น้องเป็นของศิษยาบาลคนนั้น ศิษยาบาลผู้นำคริสตจักรเป็นเพียงผู้รับมอบหมายให้ดูแล ดังนั้นหมายความว่าชีวิตของเราทั้งหลายไม่ใช่เพียงแค่ถ้าเป็นผู้นำไม่ใช่แค่สมาชิก ถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นครอบครัวก็พูดง่ายๆว่าลูกของเราเองหรือทรัพย์สินเงินทองของเราทุกอย่างล้วนเป็นมาจากพระเจ้า ถ้าพี่น้องอ่านพระธรรมสดุดีนั้นดาวิดได้พูดสิ่งดีมากว่าข้าพระองค์นั้นมอบถวายทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์กลับคืนแด่พระองค์เท่านั้น ดาวิดเข้าใจชีวิตของการรู้จักกับพระเจ้าก็คือว่าชีวิตของการรู้จักกับพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมิติในฝ่ายวิญญาณ แต่เป็นเรื่องของความเป็นตัวตนทั้งหมดในโลกนี้ด้วยความเป็นตัวตนของเราทั้งหมดในหน้าที่การงานด้วยความเป็นตัวตนของเราทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เราครอบครองทรัพย์สินเงินทองเลือกสวนไร่นาลูกของเรา ภรรยาของเราสามีของเรา วงตระกูลของเราทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นถ้าเราไม่เข้าใจจุดนี้แสดงว่าเราไม่ได้เข้าใจของความหมายคำว่าคริสตจักรที่สำแดงแผ่นดินของสวรรค์ เพราะว่าการสำแดงแผ่นดินสวรรค์ก็ต้องมีความคิดแบบสวรรค์ ต้องมีความเข้าใจแบบสวรรค์